อันนี้จะเป็นหนังสือ เอ บี ซี ที่มีเสียงประกอบได้นะคะ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเปิดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีสอง สองส่วน ส่วนแรกจะเป็นหนังสือ ซึ่งจะมี เอ บี ซี วิธีการใช้ แล้วก็บรรยายคำศัพท์ เอ บี ซี ต่างๆนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายก็จะเป็นสอนให้นับ หนึ่ง สอง สาม เป็นภาษาอังกฤษ ในการนับจำนวนนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของคำศัพท์ที่มีเสียงนะคะ แต่ละปุ่มจะเป็นระบบสัมผัสหมดเลย จะไม่มีปุ่มยื่นๆเลยนะคะ ใช้กด on off แล้วเราก็เลือกฟังก์ชัน เช่น A B C เมื่อกดฟังก์ชันแล้ว
A B C
นะคะ อีกอันนึง จะเป็นการสะกดคำ เช่น
A P P L E apple.
อ่า อันนี้จะเป็นเพลงค่ะ ซึ่งจะมีหลายเพลงเลยก็จะมีหลายเพลงเลยนะคะ ประมาณสิบกว่าเพลง
Star. Robot.
ออกเสียงนะคะ นี่เป็นการฝึกออกเสียง ส่วนปุ่มนี้ก็ จะ
Where is the dinner?
จะถามเป็นคำถามเช่น เอาใหม่
Where is the telephone?
Telephone อยู่ไหน
Good. Where is the kite?
Good
Try again.
ลองดูใหม่
Where is the telephone? Good. Where is the egg?
แล้วก็จะมีปุ่มเร่งเสียง แล้วก็เบาเสียงได้ด้วย